จะตกลงกันว่า
ครับตอนนี้กำลังลงทะเบียนอยู่ครับ
โอเคไหมครับ คือแพ้คัดออก โอเคค่ะแพ้คัดออกทีนี้ มันจะมีด้วยกันทั้งหมด3สายนะครับ
ตกลงชรบต้องการจะแข่งไหมคะ
จะมีที่หนึ่งของแต่ละสายหนึ่งสายหนึ่งทีมใช่ไหมฮะ ทีนี้พอมันมี3ทีมจะมาแข่งกันจะมา3ทีม
นี่ครับ นักปีต้องครับตอนนี้มารวมตัวกันแกบ้านเหนือนะครับเสียสละ200 ปีครับ นี่พี่ผู้ป้าน่าเรียกว่าเป็นแชมป์นะ
สายเนี้ยทีมที่ชนะมันจะได้มา3ทีมและทางคณะกรรมการจะดึงออก1ทีม ทีมที่ได้เนี่ยก็คือเป็นผู้ไปรองชิงชนะเลิศนะครับ
ตากล้องคนสวยครับ นี่ครับ
ชิงที่สากลมากมาย นะครับแต่ก็พยายาม ล้อกติกานะครับทีนี้ในการเล่น หรือว่า
นี่ครับวันนี้เราก็มาด้วยเฉพาะกิจ
<laughs>
แต่วันนี้ซ้อมมาแล้วมัน
นี่เวลาการโยนนะครับห้ามโดนเส้น
ครับเสือซุ่มครับ ช่างโมดครับ อ๋อนี่ครับเรามาดูครับ งานแม่ครับเลยกันเองครับ โอ้พ่อแม่นู่นเนาะ โอ้ ไม่อายเลยไม่อายเลย นี่ดูท้าสะก้อนครับ นี่มาธรรมดาเลยนะแมนเล็กๆแมนขนาดนี้ครับสุดยอดครับสุดยอด ดีครับ
เยี่ยมค่ะชุมชนบ้านเหนือ
น่า ครับตอนนี้เรามาดูกันในสนามเปตองครับบรรยากาศในการเล่นเปตองที่บ้านเหนือครับ นี่ครับชลบส่งข้าวทีมนะครับ บรรยากาศครับ
ทุกท่านค่ะท่านใดที่ยังไม่ได้รับประทานอาหารเที่ยงค่ะวันนี้ทางเทศบาลตำบลบ้านนาค่ะขออนุญาตรับประทานอาหารให้อิ่มท้องแล้วก็แข่งขันกันให้สนุก สิ่งที่เทศบาลตำบลบ้านนาหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านต้องไม่หิ้ว
นี่ครับทีมชลบนะครับตอนนี้ เมื่อเดี๋ยวเราดูเคล็ดลับแล้ว ว่าทำพรือย้ายเขาทุบ
สวัสดีครับ
ต้องถอยอยู่ห่างๆ แกน <laughs> พี่โมดจะได้ไม่ต้องตี
ไม่มี ไม่มี
ตอนนี้ก็ ชรบ. กับบ้านเหนือจะปะทะกันครับ นี่ดูลุแล้วก็ 390 บาท นั่น ได้กี่แต้มเนี่ย ตอนนี้ตามลำเปียงอยู่ครับ ตามอยู่ นี่ตอนนี้กี่แต้ม หก
กรรมการ